อีกหนึ่งพื้นที่ในกรุงเทพมหานครค่ะย่านเยาวราชช่วงนี้ถ้าจะไปจับจ่ายซื้อของกันก็จะ ไม่สามารถนั่งรับประทานที่ร้านได้อยู่แล้วนะคะแต่ที่ผ่านมาก็ยังเปิดกันตีหนึ่งตีสองแต่คืนนี้ผู้ประกอบการปิดทำการกันตั้งแต่เวลาประมาณ3 ทุ่มที่ผ่านมาเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับเคอร์ฟิวและมีเจ้าหน้าที่เทศกิจไปคอยดูแลด้วยช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์กับคุณวิลาสินีสุภรสจากเยาวราชค่ะคุณวิลาสินีคะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะตอนนี้ดิฉันอยู่บริเวณดาดฟ้าของโรงแรมย่านเยาวราชนะคะซึ่งถือว่าอยู่ในเคหสถานตามประกาศเคอร์ฟิวของรัฐบาลค่ะแต่จากจุดนี้เองก็จะ มองเห็นบรรยากาศด้านล่างของถนนเยาวราชนะคะรับรู้ได้ถึงความเงียบสงัดแตกต่างจากช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศช่วง3 ทุ่มที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าริมถนนเยาวราชต่างเร่งทยอยเก็บร้านเพื่อให้กลับถึงบ้านก่อนเวลา4 ทุ่มตามประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกเคหสถานระหว่าง4 ทุ่มถึงตี 4อย่างแม่ค้าร้านนี้นะคะบอกว่าปกติเปิดร้านตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงตี 2แต่หลังการระบาดของโควิด -19 มีมาตรการขอความร่วมมือให้ปิดร้านตั้งแต่5 ทุ่มประกอบกับนักท่องเที่ยวลดลงทำให้รายได้ลดลงมากกว่าครึ่งยิ่งประกาศเคอร์ฟิวแบบนี้เธอบอกว่าแทบจะไม่เหลือรายได้แต่ก็เข้าใจว่าอยู่ในภาวะวิกฤตค่ะ
มาก ขายแทบไม่ได้เลยอะ
แต่พอเขาให้ปิดหลังเคอร์ฟิวพอเคอร์ฟิวแบบนี้4 ทุ่มอย่างเงี้ยคือเราเห็นด้วยไหมหรือว่ายังไง
น่าจะประมาณสัก5 ทุ่มก็ยังดีนะ5 ทุ่มแล้วให้เสร็จถึงเที่ยงคืนประมาณเนี้ยมันก็ยังโอเคลูกค้ายังพอได้อยู่ แต่ถ้าตั้งร้าน6 โมงเย็น แล้วมาปิดตอน3 ทุ่มมันก็ขายได้ไม่กี่ชั่วโมงเอง มันก็กว่าลูกค้าจะมากว่าจะอะไรอีกมันได้ไม่ได้อะ
แต่เขาบอกว่าถ้ามันช่วยป้องกันการระบาด
มันก็ต้องช่วยเขาอะเมื่อเขาสั่งเราก็ต้องนั่น
ทั้งนี้นะคะตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เทศกิจลงพื้นที่สังเกตการแจ้งให้ประชาชนปฏิบัติตามประกาศเคอร์ฟิวภาพถนนเยาวราชซึ่งเคยคึกคักในยามค่ำคืนกลายเป็นถนนที่เงียบเหงาในทันทีค่ะ ส่วนนี้คือภาพบรรยากาศถนนเยาวราชสดในเวลานี้นะคะจะเห็นว่าไม่มีประชาชนออกมาเดินภายนอกนะคะ จะได้ยินเพียงเสียงรถนะคะในบางครั้งเท่านั้นนานๆครั้งถึงจะได้ยินสักครั้งหนึ่งนะคะ ขณะที่อาคารในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะก็ปิดเงียบสงัดอย่างเช่นโรงแรมที่ดิฉันอยู่ในขณะนี้นะคะก็มีการประกาศบอกนักท่องเที่ยวว่าจะมีการปิดประตูเข้าออกในช่วง4 ทุ่มค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ถนนเยาวราชค่ะคุณณัฐฐาคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวิลาสินีค่ะ